ฝันเห็นพระ พระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ ฝันนี้เป็นฝันที่ดี บอกถึงเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้น ทางด้านสติ สมาธิ ปัญญา ถูกอบรมดีจากผู้ใหญ่ หรือผู้ใหญ่ช่วยการสนับสนุนในเรื่องการเงิน การลงทุน หากท่านที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะบรรเทาหายดี หากท่านที่ยังโสด ช่วงนี้มีคนนำรักมาทักทาย แต่ท่านควรนิ่งเฉย เพื่อดูการมาของฝ่ายตรงข้าม ท่านที่มีคู่แล้ว ความรักของท่านราบรื่นดี เลขที่ควรเสี่ยง 19 89 167 189 889